ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ลูกศิษย์ลูกหา ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขยโสธโรและพระเทพปริยัติเวที ตลอดจนลูกหลานชาวตำบลหนองบัวท่านสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์ถือโอกาสมาเจริญพรขอบคุณ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันร่วมบริจาคจตุปัจจัย สมทบกองทุนสาธยายพระไตรปิฎก ประจำเดือนในแต่ละเดือน เดือนละ100 บาท ถามว่าพระอาจารย์ตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ก็อยากจะบอกอยากจะชี้แจงให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นเจ้าภาพ ได้รับรู้รับทราบว่ากองทุนนี้เนี่ย จะมีประโยชน์ต่อวัดบูรพา แล้วก็มีประโยชน์ต่อชาวพุทธ ต่อผู้ปฏิบัติธรรม ต่อผู้ด้อยโอกาสต่อนักเรียนนักศิษย์นักศึกษาจำนวนมากในตำบลหนองบัวและตำบลใกล้เคียง โดยในแต่ละเดือนพระอาจารย์ก็จะนำปัจจัยที่ได้จากการบริจาคของญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา มาจัดสรรให้กองทุนต่างๆดังต่อไปนี้ ประการแรกก็เป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดบูรพา เนื่องในแต่ละเดือนเนี่ยทางวัดต้อง จ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นจำนวนมากพอควร สืบเนื่องมาจากว่าวัดบูรพาแห่งนี้เป็นวัดใหญ่ แล้วก็มีภิกษุสามเณรเนี่ยจำพรรษาเป็นจำนวนมาก ทั้งยังเป็นสำนักเรียนบาลี ของอำเภออาสามารถ โดยเฉพาะวัดบูรพาแห่งนี้จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องอยู่บ่อยๆ ฮีต 12 ของ 14 ก็จัดกิจกรรมเป็นประจำ จึงเป็นเหตุให้มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟสูงไปด้วยเช่นกัน ปัจจัยส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็จะนำมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ การจ่ายค่าน้ำค่าไฟชื่อว่าให้แสงสว่าง การให้แสงสว่างก็คือให้ปัญญานั่นเอง ประการที่สองเราจะนำปัจจัยที่ญาติโยมบริจาคมาเนี่ยสมทบเข้า กองทุนชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวัดบูรพา ชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวัดบูรพาเนี่ย มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชมรมพ่อขาวแม่ขาว จะเน้นให้ชาวพุทธ โดยเฉพาะ ผู้ที่รักษาศีลอุโบสถเนี่ย ได้มารักษาศีลอุโบสถ ซึ่งในแต่ละวันพระ วัดแห่งนี้ก็จะมีพ่อขาวแม่ขาวผู้รักษาศีลอุโบสถเนี่ย ไม่ต่ำกว่า100มารักษาศีลอุโบสถ ซึ่งพระอาจารย์จัดตั้งกองทุนผู้ปฏิบัติธรรมขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ.
52 โดยได้จัดสวัสดิการสงเคราะห์แก่สมาชิก ทั้งในกรณีเจ็บป่วย เราก็ไปเยี่ยมไปเยือน มีสิ่งไปให้กำลังใจไปให้ธรรมะ หรือแม้ในเวลาเสียชีวิต ทางชมรมก็จะจัดสวัสดิการแก่สมาชิกในกรณีเสียชีวิตอยู่เป็นประจำ อย่างที่ญาติโยมก็เคยเห็นปรากฏอยู่แล้ว ปัจจัยส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้พ่อขาวแม่ขาวได้เข้าวัด ให้คนได้เข้าวัด ให้คนได้ปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น ประการที่3กองทุน นี้ก็จะสมทบมูลนิธิหลวงปู่สุขยโสธโลและพระเทพปริยัติเวที ซึ่งมูลนิธิเราตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริม สนับสนุนด้านการศึกษา แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา และก็ส่งเสริมกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และที่สำคัญ มูลนิธิแห่งนี้ก็จะสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ โดยจะเห็นได้ในแต่ละปีในช่วงออกพรรษา มูลนิธิจะแจกทุนการศึกษาแก่บุตรหลาน เป็นจำนวนมาก แล้วก็จัดทุนสงเคราะห์สาธารณประโยชน์แก่ผู้ด้อยโอกาสในทุกๆปี ถือว่าปัจจัยที่ท่านร่วมบริจาคมาจะอำนวยประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก ประการที่ 4 กองทุนสาธยายพระไตรปิฎก อันนี้เป็นทุนที่พระอาจารย์ จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ชาวพุทธได้มีโอกาสมาศึกษาเล่าเรียน มาเรียนรู้ พระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา ผ่านการสาธยายหรือการสวดมนต์ไหว้พระ ในช่วงเช้าก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาตี 4ทุกวัน ในช่วงเย็นก็จะเริ่มเวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นทุกๆวัน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย นั่นก็คือผ่านเฟซบ้างผ่านรายกลุ่มพระไตรปิฎกบ้าง ก็เรียกว่าเป็นการยกห้องพระ เอาไปไว้ที่บ้าน อำนวยประโยชน์แก่ผู้สูงอายุ ที่ไม่สามารถเดินทางมาวัดได้ มีญาติโยมหลายคนที่สามารถสาธยายได้แม้จะอยู่ต่างถิ่น นะอยู่กรุงเทพอย่างท่านก็สามารถสาธยายได้ นะก็เป็นการอำนวยความสะดวกเรียกว่าไหว้พระไปพร้อมๆกันในทุกวัน ใช้เวลาของชีวิตในแต่ละวันและวัน ก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ้างในช่วงเช้าช่วงเย็น ก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเช่นเดียวกันว่าหากมีโอกาส ก็เชิญร่วมสาธยายพระไตรปิฎกเข้าไปไหว้พระพร้อมๆกับอาจารย์ในช่วงเย็นก็ดีช่วงเช้าก็ดีแล้วแต่โอกาสที่จะอำนวยก็แล้วกัน นั้นสิ่งที่อาตมาภาพได้กล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันมีประโยชน์ เงิน100 บาทที่ญาติโยมบริจาคมาใน1 เดือนเนี่ย มันจะอำนวยประโยชน์มหาศาลจึงอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้ถึงสิ่งที่พระอาจารย์ได้ทำ และก็สิ่งที่สำคัญอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความปลื้มใจดีใจ อนุโมทนาในผลบุญผลทานที่ตนเองได้กระทำ ที่ได้เสียสละจตุปัจจัยสมทบกองทุน ว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลต่อผู้ปฏิบัติธรรมและต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง อาตมาภาพ พระครูปริยัติสุทธิคุณในนามเจ้าอาวาสวัดบูรพาและในนามตัวแทนของญาติโยมสาธุชนชาวบ้านหนองบัวชาวตำบลหนองบัวก็ขอเจริญพรขอบคุณท่านเจ้าภาพกองทุน สาธยายพระไตรปิฎกประจำเดือนทุกๆท่าน คงไม่มีสิ่งใดนอกจากอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขยโสธโรและพระเทพปริยัติเวทีผู้เป็นบุรพาจารย์จงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดอันชอบประกอบไปด้วยธรรมให้ความดำริอันนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จทุกประการคำว่าไม่มีอย่าได้ปรากฏขอให้ท่านทั้งหลายจงร่ำรวยมีกินมีทานตลอดไปขออนุโมทนาและขอเจริญพรท่านทั้งหลาย